สวัสดีค่ะวันนี้น้องเจจะมารีวิวไฮโยเจลลี่ ของพี่อู
ซองละกี่บาทครับบอกเพื่อนๆด้วยครับ
อุ้ย 25อุ้ย
25 บาท
พี่อูนะครับ อันนี้รสแรก มันคือ น่าจะเป็นรสโค้กอ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอร่อยอ่ะ อันนี้รส มันคือรสอะไรไม่รู้
รสองุ่นหรือเปล่าครับ
ไม่ให้
ใช่ไหมใช่รสองุ่นไหม
ไม่ให้
องุ่นครับถ้าสีเขียวคือองุ่น แล้วก็จะมี สีม่วง สีม่วงเป็นรสบลูเบอร์รี่
นี่
สีเขียวนั้นรสองุ่นครับ
กินสีเขียวแล้ว น้ำ
อร่อยไหมครับเปรี้ยวๆไหม
น้ำ นี่
ลองสีม่วงยังครับ ลองสีม่วงสิครับ
สีม่วงลงแล้ว
เออลองแล้วแล้วก็รสอะไรอีกรสโค้ก มีสีอะไรอีกอะ
อันนี้
สีแดงเหรอ
น่าจะใช่อ่ะ
สีแดง โอเค
สีม่วงออกสีแดงออกม่วง
อืมโอเคลองสีแดงสิครับ
น้อง
อืมอร่อยไหมครับ อร่อย
อันนี้รสโค้ก
อืม
อร่อย
อร่อย
มีแค่นี้
โอเคอ่ะกินเลย
อิ่มแล้ว
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
ไฮโยเจัลลี
บ โยเย่ลลี่
ว้าว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย ไฮโยเจลลี่บ๊ายบายก่อนแล้ว ว้าวบ๊ายบายว้าวว้าวว้าว